อีขาว เป็นหมาขี้เรื้อนไม่มีเจ้าของ รูปร่างผอมโซ ขนร่วงเป็นกระจุก ผิวหนังแตกระแหงตามลำตัว มันเดินโซเซล้อไปตามหมู่บ้าน คอยคุ้ยกินเศษอาหารตามถังขยะ บางวันนอนตามข้างรั้ววัด บางวันนอนข้างถังขยะหน้าเรือนชาวบ้าน บางวันมันเดินผ่านรั้วบ้านอีปุ๋ย หมาพันธุ์พุดเดิ้ลของลูกคนรวย มีคอก กินอาหารดี อีปุ๋ยมองอีขาวด้วยแววตาเหยียดหยาม เจ้าของเดินออกมาอุ้มอีปุ๋ยแล้วหอมแก้ม พลางชี้มือไล่อีขาวไปให้พ้นหน้าบ้าน อีขาวเดินคอตกไปเรื่อยๆ แม้เช้านี้ยังไม่มีอะไรตกถึงท้อง แต่มันก็ฝืนสังขารเดินต่อ ถ้าหยุดนิ่ง คงได้อดตายแน่ นี่คือเสียงในหัวของมัน ลมหนาวพัดเอื่อยๆ อีขาวหนาวจนตัวสั่น น้ำใสๆที่ไหลออกจากตา ไม่รู้ว่ามันเศร้า หรือว่าเพราะเจ็บตา ไม่นานนัก มันก็เดินมาถึงด้านหน้าศาลาวัด หลวงพ่อกำลังฉันอาหาร มีญาติโยมนั่งอยู่กันหลายคน ทันทีที่มันนั่งลงข้างหมาวัดอีกหลายตัวที่รอกินข้าวก้นบาตร หมาวัดเจ้าถิ่นบางตัวก็ลุกขึ้นเห่า เหมือนจะเตือนมันว่ามึงรีบออกไปซะ หมาขี้เรื้อน อีขาวยังนิ่ง แม้จะถูกเห่าหลายรอบ มันทำได้แค่สบตา เหมือนบอกให้รู้ว่าอย่ามาข่ม หมาตัวอื่นที่อยู่ในกลุ่มเริ่มลุกขึ้นมาเห่าบ้าง อีขาวก็ยังไม่ยอมถอย มันเห่ากลับ ร่างผอมบางยืนขึ้น เตรียมสู้สุดกำลังที่มี เสียงหมาเห่าดังก้องสะท้อนศาลา ญาติโยมบางคนลุกขึ้นเดินมาไล่ฝูงหมาออกไป ทุกตัวรวมถึงอีขาวที่ต้องวิ่งหนีไม่เรียว ที่เงื้อขึ้นหมายจะตี สุดท้าย มันไปจบอยู่ที่หน้าวัดเพียงลำพังกับลมหนาว